สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องจักรพรรดิมายาคนตอนที่หนึ่ง ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ตำนานได้กล่าวเอาไว้ว่า คัมภีร์ความลับทั้งเก้าของจักรพรรดิปีศาจ ได้บันทึกความรู้ทั้งหมดของเขาเอาไว้ จักรพรรดิปีศาจได้ส่ง ต่อความรู้ของเขา ลงในคัมภีร์ แต่มันกลับถูกทำลาย ทั้ง ทิ้งมาโดยตลอด คัมภีร์ความลับทั้งเก้า ถ้าฝึกตามคัมภีร์เล่มนี้ เจ้าก็จะสามารถบรรลุพลังแห่งจักรวาลได้ บัดนี้คัมภีร์เล่มนี้ตกอยู่ในมือของพ่อมดจักรพรรดิแล้ว จักรพรรดิอสูร จั่วอี้ฝาน ข้อมูล ได้รั่วไหลออกไปแล้ว ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของทุกๆสำนัก เพราะคัมภีร์นี้ นายท่านตอนนี้ ไม่ดีแล้ว ภูเขาป้องกันแตกพ่ายและพวกมันถึงที่นี่แล้วขอรับ เจ้าเฉิง ลูกศิษย์ของอี้ฝาน ข้ากังวลว่าจักรพรรดิทั้งเจ็ดจะมาที่นี่ด้วย อย่าเพิ่งตกใจไป แม้จะเป็นจักรพรรดิทั้งเจ็ด ก็ไม่สามารถต่อกรกับความแข็งแกร่งของข้าได้หรอก ข้าไม่ได้หวังว่าพวกนั้นจะทำร้ายข้าได้หรอกนะ ไปจัดการพวกมันกัน ปุ้มฟ้าได้ผ่าขึ้นมานะครับ จักรพรรดิอสูรเจ้ายอมแพ้ และส่งคัมภีร์มาซะ มดปลวกแบบพวกแก จะทำอะไรข้าได้ ระวัง เขามาแล้ว ตึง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  จักรพรรดิอสูรจั่วอี้ฟาน พวกเราจะไม่ปล่อยให้แกหนีไปไหนทั้งนั้นโอ้ฮ่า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 ในที่สุดพวกแก มาที่นี่ จักรพรรดิทั้งเจ็ด ส่งคัมภีร์ความลับทั้งเก้า มาซะ แล้วพวกเราจะไว้ชีวิตเจ้า จักรพรรดิแห่งดาบข้าคือผู้นำของราชวงศ์ทั้งแปด ที่ได้รับ การแต่งตั้งจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ถึงพวกเจ้าจะโจมตีเข้ามาพร้อมกันก็ไม่สามารถ ถล่มข้าได้หรอก พวกเจ้ายังจะ ดื้อด้านอยู่อีกเหรอ กำลังหาที่ตายหรือ เจ้ารู้สถานการณ์ของตัวเองหรือเปล่า ตอนนี้เจ้ากลายเป็นศัตรูของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แล้ว เจ้าคิดว่า ไม่มีคนที่แข็งแกร่งกว่าเจ้า ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วหรือ อี้ฝาน คัมภีร์เล่มนั้นเป็นสิ่งที่ ระลึกของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นายท่านมันไม่ใช่เรื่องดีแล้วล่ะ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดของแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นศัตรูกับแดนศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วยังไง ข้าก็แค่จัดการพวกแกให้หมด เสียก โดนลูกศิษย์แทงข้างหลังนะครับ นายท่าน เพียงแค่ท่านยอมแพ้ท่านก็จะไม่ตายแล้ว เจ้าเฉิงทรยศข้างั้นเหรอ เจ้าเองสินะที่ปล่อยข่าวเรื่องคัมภีร์และทำลายภูเขาป้องกันของข้า ข้าอบรมดูแลเจ้าตั้งแต่เด็กแต่แล้วทำไมเจ้าถึงทรยศข้าล่ะ นายท่านแม้คุณจะเป็น เจ้านายของข้าแต่ท่านก็ไม่ควรที่จะ อ่านคัมภีร์นั้นคนเดียวแล้วคุณจะ ยังกีดกันไม่ให้ข้าอ่านคัมภีร์เล่มนั้นเหมือนกัน เหมือนกับข้าเป็นคนนอก ที่เจ้าทรยศข้าเพราะเรื่องแค่นี้อย่างนั้นหรือ คุณจะคิดยังไงกับผมก็ได้นั่นมันก็แล้วแต่คุณ แต่ตอนนี้คุณไม่สามารถหนีไปจากผมได้ คุณยังจำสิ่งที่คุณสอนผมได้หรือเปล่า ฮ่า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 เจ้าเฉิง ข้าได้สอนเจ้าตั้งแต่เด็กแล้ว แต่เจ้าน่ะเป็นคนที่ มีจิตวิตกกังวล และเป็นพิษภัยที่ไม่มีใครในโลกจะเชื่อใจเจ้า ฮ่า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  ดีมาก งั้นตอนนี้ ข้าก็จะทำลายคัมภีร์ลับทั้งเก้าพร้อมกับร่างกายของข้า และ ของข้าละกัน แล้วก็ไม่มีหน้าไหน ได้คัมภีร์ไป เขาได้ระเบิดตัวเองไปแล้วนะครับ แย่แล้วเจ้านั่นจะระเบิดตัวเองตุ้ม เป็นแรงระเบิดมหาศาลนะครับ ตอนนี้วิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้วนะครับ แล้วก็มีฝูง คนอยู่สี่ห้าคน นอนตายกันอยู่ และวิญญาณของเขาก็ได้มาเข้าร่างพ่อหนุ่มคนนี้ นี่คือร่างใหม่ของข้าสินะ ข้าไม่คาดคิดคาดหวังว่าจะได้เกิดใหม่ในร่างของเด็กหนุ่มแบบนี้ ฮะ อสูรหมาป่านะครับ ตึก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  ไปซะ เอง โห สัตว์กระจายเลยนะครับ เหมือนอย่างกับฮาคิราชัน จั่วฝาน ช่วยข้าด้วย ใคร แสดงว่าร่างนี้ จะต้องมีเจ้าของสินะ เยี่ยมเลยพลังของหมอนั่นอยู่ที่ขั้นที่สอง พลังนี้มีประโยชน์ ข้าจะไปดูดพลังนั้นมา เจ้าจะทำอะไรของเจ้านะ ตึก ตึง เจ้าไม่ใช่จั่วฝาน เจ้าเป็นใครกัน ถูกแล้วล่ะ ข้าไม่ใช่มัน ข้าคือจักรพรรดิอสูร จั่วอี้ฝาน เวทมนต์แห่งสวรรค์ เคล็ดลับความพี เคล็ดลับคัมภีร์ความลับทั้งเก้า สู่พลัง ยา เลือดกระจาย วิชาสูบพลังของ บันทึกความลับทั้งเก้าเป็นวิชาของปีศาจระดับสูง เป็นวิชาที่ดูดเอาทั้งวิญญาณและความแข็งแกร่งของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง แต่เจ้าต้องการ มี มีการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อจะ ใช้วิชานี้ได้ ไม่เช่นนั้นจะเกิดการปฏิเสธจากวิญญาณ และจะทำให้ร่างกายของเขาถูกทำลายก่อนที่พลังจะถูกดูดซับอย่างสมบูรณ์ ถึงเช้าเลยสินะสำหรับการดูดซับพลัง ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ ตึง มีอะไรมาอีกแล้วนะ จักรพรรดิแห่งดาบ และเจ้าเฉิง พวก พวกแกรอก่อนเถอะ ข้าจะต้องไปหาเร็วๆนี้ เมื่อถึงวันที่ข้ากลับไปแดนศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นจุดจบของพวกแกทั้งหมด ข้าจะต้องฝึกฝนร่างกายนี้จากระดับศูนย์ ให้ไปถึงระดับพื้นฐานที่ห้าเสียก่อน กระโดดพักเดียวแล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะใช่เวลาไม่นาน ที่ข้าจะได้กลับไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เอ๊ะ มีบางสิ่งอยู่ตรงนั้น มีคนได้ต่อสู้กันอยู่นะครับ ซุน แกมันคนทรยศบังอาจมาหลอกใช้พวกข้า ผางหยาน ผู้พิทักษ์ของตระกูลลั่ว หัวหน้าผาง ผมจะให้คำแนะนำคุณเกี่ยวกับสถานการณ์ในปัจจุบันและกัน เพราะว่าเราก็เคยร่วมงานกันมานาน ชุนเจ๋อพ่อบ้านของตระกูลลั่ว พ่อบ้านซุน คัมภีร์หุยหลงจาง เป็นของตระกูลลั่ว มาตั้งแต่ มันตั้งแต่ดัน คืออะไรวะ มาตั้งแต่ดั้งเดิม พวกเราไม่มีทางให้คัมภีร์กับแกแม้แต่แลกด้วยชีวิตก็ตาม พี่เลิกห้ามข้าสักทีข้าจะไปจัดการกับพวกที่ทรยศ หืม ไอ้พวกไส้ศึกอยู่ในบ้านสินะ ตระกูลลั่วถึงได้เจอปัญหาแบบนี้ไม่แปลกใจจริงๆ ไส้ศึกตระกูลลั่ว นี่มันความรู้สึกอะไรกัน เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้น ตระกูลนี้มีความสัมพันธ์อะไรกับข้า ข้าว่าข้าควรจะจากที่นี่ไป เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นกับข้า ก็จบตอนที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจผู้แปลแปลโง่ๆไว้ด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์แล้วก็เข้าไปอ่านกันก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย